เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเทคโนโลยีและนวัตกรรมก็มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยประเทศต่างๆหรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ยนะครับหรือแม้แต่ผู้คนอย่างเราเราเองเนี่ยก็ต่างตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นและมีความพยายามที่จะลดผลกระทบและป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์เมื่อก่อนภาพจำของพลาสติกเนี่ยอาจจะเป็นภาพจำที่ไม่ค่อยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยมีการพัฒนานวัตกรรมด้านพลาสติกใหม่ๆที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับองค์กรที่จะสร้างนวัตกรรมที่ขาดไม่ได้เลยคือวิสัยทัศน์ขององค์กรที่จะต้องมองไกลมองถึงอนาคตแล้วก็ จำเป็นจะต้องเป็นผู้นำแล้วก็มีความพร้อมที่จะปรับตัวให้รวดเร็วนะครับต้องบอกเลยว่าพูดเผินๆอาจจะดูเหมือนทำง่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับที่จะต้องพัฒนานวัตกรรมให้เร็วแล้วก็ออกมาได้ดีแบบนี้นะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็คิดว่าอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะฮะ
Mission To The Moon Podcast brought to you by.
Shutterstock ปฏิวัติวิธีการสร้างสรรค์แคมเปญขับเคลื่อนด้วยพลัง AI แม่นยำ ครบครัน เปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ Mission to the Moon episode นี้ได้รับการสนับสนุนโดย SCG Chemicals ครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหนเนี่ยรอบตัวเราเนี่ยก็จะลายล้อมไปด้วยพลาสติกจำนวนมากเลยนะครับตั้งแต่สิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆอย่างพวกบรรจุภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไปจนถึงสิ่งที่ไกลตัวออกไปหน่อยเช่นท่อน้ำกรอบประตูหน้าต่างอุปกรณ์ทางการแพทย์ชิ้นส่วนรถยนต์นะฮะ เยอะมากเลยที่มีส่วนประกอบเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าหากว่าเราพูดถึงพลาสติกเนี่ยเราหลายๆคนก็คงจะมีภาพจำว่าพลาสติกเป็นสิ่งที่ไม่ค่อย friendly ต่อโลกนักนะฮะถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยด้วยปริมาณการใช้ที่มากขึ้นของผู้คนโดยเฉพาะพลาสติกที่เราเรียกว่า single use เนี่ยนะใช้ครั้งเดียวเนี่ยความยากต่อการคัดแยกแล้วก็พฤติกรรมการทิ้งที่ไม่เหมาะสมเนี่ยนะครับก็จะทำให้การจัดการขยะมีปัญหานะครับ แล้วก็ยังทำให้เกิดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมปัญหาอะไรตามมาอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่แน่นอนครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเทคโนโลยีและนวัตกรรมก็มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยประเทศต่างๆหรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ยนะครับหรือแม้แต่ผู้คนอย่างเราเราเองเนี่ยก็ต่างตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นและมีความพยายามที่จะลดผลกระทบและป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ อย่างที่เราเห็นในการประชุมนานาชาติ COP26 นะครับที่มีการหาทางออกร่วมกันเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศนะฮะหรืออาจจะสังเกตง่ายๆจากแนวทางของบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับที่ตอนนี้หันมาให้ความสำคัญกับ ESG นะฮะหรือที่เรียกว่า Environmental Social and Governance กันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเราพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากมีการลงทุนในกองทุน ESG อะไรต่างๆนานาพวกนี้รวมไปถึงมีการให้ Green Loan จากธนาคารเพื่อนำไปใช้ในโปรเจกต์เหล่านี้ด้วยเนี่ยนะครับทำให้ในปัจจุบันเนี่ยหลายองค์กรก็ หันมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับเช่นเดียวกันกับผู้ผลิตเคมีภัณฑ์หรือว่าพลาสติกครับ สิ่งที่ถูกมองว่าไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสามารถ ถูกพัฒนาให้เป็นนวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นได้นะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของการพัฒนาเนี่ยผมอยากพาทุกคนไปรู้จักกับเมกะเทรนด์ในยุคนี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างซึ่งเราจะเห็นกันเลยนะครับว่าโลกของเราเนี่ยกำลังขับเคลื่อนไปในทิศทางไหนโดยทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่3 Trend หลักๆด้วยกันนะครับที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะครับ Trend ที่1นะฮะ คือ Trend ในการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับอันนี้เชื่อว่าทุกคนคงสังเกตเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะหันไปทางไหนเนี่ยนะครับร้านรวงต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร นะครับไปจนถึงแฟชั่นเนี่ยก็หันมาใช้บรรจุภัณฑ์สำหรับใส่สินค้าที่มีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นหรือบางทีแม้แต่ตัวสินค้าเองเนี่ยนะฮะก็ถูกทำจากของที่มีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นใช้วัสดุรีไซเคิลนะครับหรือว่าของที่มันย่อยสลายได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง อันที่2คือ Trend ยานยนต์ยุคใหม่นะฮะที่ลดการใช้พลังงานและปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะครับที่เราจะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ BEV ในปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวนะครับยอดจองในมอเตอร์โชว์ช่วงที่ผ่านมาก็เห็นแล้วว่าเมืองไทยเองก็ได้รับความนิยมไม่แพ้ประเทศอื่นเลยทีเดียวนะครับซึ่งไม่ได้ใช่ได้รับความนิยมเฉพาะจากผู้ซื้อนะครับแต่ผู้ขายเองก็หันมาทำในเรื่องส่วนนี้มากขึ้นนะชิ้นส่วนรถยนต์ต่างๆเนี่ยก็พยายามจะเพิ่มความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับลดน้ำหนักนะฮะใช้พลังงานในการขับเคลื่อนน้อยลงช่วยลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกหรือแม้แต่หนังที่เราใช้ในรถเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า vegan leather นะหลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะฮะก็คือว่าไม่ได้ทำมาจากหนังวัวจริงๆนะฮะเป็นพวกวัสดุรีไซเคิลอะไรต่างๆเนี่ยเอามาทำเป็นรูปแบบของหนังที่เราใช้ในเบาะรถยนต์นั่นเองนะฮะคอนโซลรถต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ เรื่องที่3คือ Trend การใช้พลังงานทดแทนและลดการใช้พลังงานนะฮะเราจะเห็นว่าหลายองค์กรเนี่ยหรือหลายๆประเทศเนี่ยนะฮะก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของ renewable energy เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับพยายามลดผลกระทบต่อการใช้พลังงานที่ไปรบกวนสิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึงการใช้พลังงานฟอสซิลพยายามหาพลังงานที่ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานทดแทนนะครับลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อะไรทำนองนี้มากขึ้นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วยังมีอีก2 Trend ก็คือว่า Trend ด้านความเป็นเมืองและโครงสร้างพื้นฐานนะฮะและ Trend ของการดูแลสุขภาพนะครับและการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุที่เป็นเมกะเทรนด์เช่นกันนะครับแต่อยากโฟกัสตรง3 Trend แรกนะฮะว่าเราจะได้เห็นโลกเรามุ่งสู่ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งอย่างที่เราพูดกันไปตอนต้นนะฮะว่าปัจจุบันพลาสติกก็ถูกพัฒนาขึ้นมาจนตอบโจทย์เมกะเทรนด์เหล่านี้นะฮะมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นทั้งทางตรงและทางอ้อมซึ่งผมก็จะต้องขอยกตัวอย่างแบรนด์ไทยนี่แหละนะครับที่ได้ พัฒนานวัตกรรมพลาสติกออกมาตอบโจทย์ความต้องการของ คนและโลกนะครับนั่นก็คือ SCGC หรือว่า SCG Chemicals นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเองก็เพิ่งไปทราบมาว่าทาง SCGC เนี่ยเขามีการพัฒนาทางด้านนี้และมีการผลักดันมาก่อนหน้านี้แล้วทำให้ตอนนี้เรามีพลาสติกที่เป็นมิตรกับโลกได้ใช้ได้จริงนะฮะคำถามคือแล้ว SCGC สามารถสร้างนวัตกรรมให้ตอบโจทย์ Trend โลกได้รวดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไรนะฮะ อย่างแรกเลยคือ SCGC เขามีการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มของ Trend พฤติกรรมและ Trend ธุรกิจโลกได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะเขามีศูนย์วิจัยพัฒนาทั้งในและต่างประเทศนะฮะโดยมี partner อย่างมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะครับแล้วก็ Norner ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านการวิจัยและพัฒนาพลาสติกระดับโลกครับ รวมถึงยังมีนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศกว่า 560 คนนะครับที่เขามาทำงานเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย แล้วก็มีเครือข่ายนวัตกรรมแบบเปิดกับสถาบันชั้นนำนะฮะซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไม SCGC จึงสามารถคาดการณ์และนำ Trend โลกได้อย่างรวดเร็วนะครับและสามารถพัฒนา breakthrough technology ที่ตอบโจทย์ตลาดโลกได้ นอกจากนี้มีการก่อตั้งศูนย์นวัตกรรมและการพัฒนา ต้นแบบสินค้าหรือว่า I2P Center ที่มาจาก Idea to Product นะครับซึ่งเป็นศูนย์ที่ทำให้ไอเดียนั้นเนี่ยกลายเป็นสินค้าหรือ solution ที่ใช้งานและตอบโจทย์ได้จริง ซึ่งมี solution ด้าน material selection หรือว่าการคัดเลือกวัสดุนะฮะมีเรื่องของดีไซน์การออกแบบนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ process หรือว่ากระบวนการการขึ้นรูป นอกจากนี้ยังสามารถพัฒนาต้นแบบสินค้าหรือว่า prototype ให้ จุดประกายความคิดให้กับลูกค้าและเจ้าของแบรนด์สินค้านะครับรวมทั้งมีกระบวนการในการเร่งให้เกิดนวัตกรรมและพัฒนาสินค้าได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับทำให้ SCGC เนี่ยสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมที่ตอบโจทย์และสอดรับกับเมกะ Trend ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมพลาสติกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมภายใต้แบรนด์ SCGC Green Polymer นะฮะ ครอบคลุมทั้งการ reduce นะฮะการลดการใช้ทรัพยากร recyclable นะครับคือการออกแบบเพื่อสามารถ recycle ได้นะครับหรือว่า recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ และ renewable นะครับการทำให้ย่อยสลายได้ทางชีวภาพและการใช้ทรัพยากรหมุนเวียน ตอบรับกับ Trend ในการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น หรือจะเป็นนวัตกรรมโซลาร์ฟาร์มลอยน้ำนะครับ SCGC Floating Solar Solution และนวัตกรรม Emis Pro นะครับสารเคลือบเตาเผาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านความร้อนสำหรับ Trend การใช้พลังงานทดแทนและการลดการใช้พลังงานนะครับส่วนเมกะ Trend อื่นๆก็มีครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมพลาสติกสำหรับยานยนต์นวัตกรรมพลาสติกเพื่อการแพทย์อย่างเม็ดพลาสติก PP และ PVC เกรดพิเศษสำหรับอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับหรือว่าจะเป็นนวัตกรรมเม็ดพลาสติก PE และ HDPE สำหรับ Trend ความเป็นเมืองและโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้ผลิตพวกท่อน้ำขนาดใหญ่นะฮะ ท่อเหมืองนะครับรวมถึงผลิตเปลือกหุ้มสายไฟฟ้าสายเคเบิลพวกนี้ด้วยนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าทาง SCGC เนี่ยเขาเน้นนวัตกรรมทางด้าน Green Innovation ที่ตอบโจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนมากขึ้นอย่างมากเลยนะฮะแต่สำหรับ Trend อื่นๆนะครับก็จะมีการตอบโจทย์เรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้คน ความเติบโตของเมืองขับเคลื่อนด้านสิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรมภายในประเทศเช่นกันนะครับซึ่งจากที่ว่ามาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับองค์กรที่จะสร้างนวัตกรรมที่ขาดไม่ได้เลยคือวิสัยทัศน์ขององค์กรที่จะต้องมองไกลมองถึงอนาคตเห็นถึงความสัมพันธ์ของการเปลี่ยนแปลงของโลกรวมถึงความต้องการของผู้คนสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ แล้วก็ จำเป็นจะต้องเป็นผู้นำแล้วก็มีความพร้อมที่จะปรับตัวให้รวดเร็วนะครับตามความเปลี่ยนแปลงและความต้องการที่เกิดขึ้นนั่นเองซึ่งทาง SCGC ก็เรียกได้ว่าตรงกับสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์เรื่องของความเป็นผู้นำความเร็วและความสามารถในการปรับตัวนั่นเองต้องบอกเลยว่าพูดเผินๆอาจจะดูเหมือนทำง่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับที่จะต้องพัฒนานวัตกรรมให้เร็วแล้วก็ออกมาได้ดีแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้เองเขาก็ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับว่าจะมุ่งสู่ธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อความยั่งยืนหรือว่า Chemical Business for Sustainability นะครับที่นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆมาปรับใช้เพื่อสร้างความยั่งยืนรอบด้านนะฮะและอย่างที่เราได้พูดกันไปในตอนต้นนะครับว่าเมื่อก่อนภาพจำของพลาสติกเนี่ยอาจจะเป็นภาพจำที่ไม่ค่อยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยมีการพัฒนานวัตกรรมด้านพลาสติกใหม่ๆที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็คิดว่าอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ฝั่งของผู้ผลิตเท่านั้นแต่เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับผู้บริโภคด้วยเช่นกันครับที่จะเริ่มตระหนักถึงการใช้บรรจุภัณฑ์ต่างๆหรือสิ่งของต่างๆเนี่ยเพื่อความยั่งยืนรวมถึงการคัดแยกขยะอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะฮะให้ดีขึ้นเพื่อช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมควบคู่กัน ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นนวัตกรรมพลาสติกที่ล้ำสมัยแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นไปอีกครอบคลุมการใช้งานหลากหลายขึ้นไปอีกในหลากหลายอุตสาหกรรมมากขึ้นไปอีกและผู้คนจะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นไปอีกนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันในอนาคตต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวให้ทุกการใช้งานลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่ายสร้างสรรค์ด้วยความมั่นใจ It's not stock, it's Shutterstock.